มาดูการปลูกมะกรูดนะครับ มะกรูดก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งนิยมใช้ในอาหารไทย ซึ่ง การปลูกมะกรูดของผมเนี่ยจะเน้น ปลูกเพาะจากเม็ดนะครับ ทำไมต้องเพาะจากเม็ดนะครับ เพราะว่าที่จะมาปลูกเขตที่ฝนไม่เยอะฝนแห้งแล้งที่พัฒนานิคมเนี่ย มะกรูดเนี่ย ต้องมีรากแก้วนะครับ การตอนหรือการอะไรเนี่ย มันไม่มีรากแก้วต้องมี ดูแลมีการให้น้ำมีระบบน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการปลูก ด้วย การเพาะเม็ดเนี่ยรากแก้วมันจะแข็งแรง นะครับ มันจะดูไม่ต้องดูแลมากนะครับ กุดที่ได้คือได้จากการเพาะเม็ด ใช้เวลา ประมาณ 6 เดือนนะครับ แต่เพาะเม็ดจนถึง สูงประมาณสัก 10 ถึง 15 เซนนะครับ ระยะปลูกก็คือห่างกัน3 คูณ 3 เมตรนะครับ ต้นต่อไปนะครับ ซึ่งการปลูกก็ต้องมีการให้น้ำนะครับ ช่วงแรกปีแรกนะครับมะกรูด นะครับ ที่เห็นนี่เป็นท่อน้ำหยดนะครับ ซึ่งจะเตรียมไว้ช่วงหน้าแล้ง นะครับ เป็นท่อนะครับ ง่ายๆก็ทำจากท่อ PE นะครับ ท่อ PE นะครับ ใช้ระบบน้ำทั่วไปนะครับ ก็เปิดให้อาทิตย์ละครั้งนะครับ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ช่วงปีแรก นี่นะครับ ตัวนี้สำคัญ ถ้ามันสูงสักครึ่งเมตรแล้วก็รากแก้วมันเดินดีแล้วก็ ไม่มีปัญหาในการดูแลนะครับ ระยะคือ3 คูณ 3นะครับ คือต้นต่อไปนะครับ นี่เป็น ที่บันทึกนี่คือวันที่ 7 สิงหานะครับ ตัวนี้ก็ปลูกได้1 เดือนแล้วครับ รากเริ่มเดินนะฮะก็จะมีแมลง ผีเสื้อมา วางไข่แล้วก็มีหนอนมาเจาะชอนไชบ้างก็ปล่อยมันไปนะฮะ ซึ่ง ปีแรกสำคัญที่ปีแรกนะครับ ถ้าเราดูแลดีนะสูงสักครึ่งเมตรก็ปีต่อไปก็ ดูแลสบายแล้วครับ มาดูต้นใหญ่นะครับ ที่ปลูกโดยเพาะเมล็ดนะครับ นี่นะครับ อายุ 10 ปีขึ้นไปนะฮะตัวนี้เพาะเมล็ดนะครับ ต้นจะใหญ่มาก อีกต้นหนึ่งนะครับ ขณะนี้ก็เริ่มให้ลูกให้ผลแล้วนะครับ ก็เก็บใบจะมีแม่ค้ามารับเหมา เก็บใบตัดไปนะครับก็ได้ ต้นละ500 บาทต่อปีนะครับ ตัวนี้ผ่านความแล้งความไรไม่ต้องดูแลมากนะครับเพราะฉะนั้น ข้อดีของการเพาะเม็ดก็คือ เรื่องดูแลง่ายปลูกง่ายนะครับ ปุ๋ยที่ให้ก็เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ให้ปีละ10 โลนะครับปุ๋ยขี้ไก่ นะฮะ ตัวนี้ก็สังเกตลำต้นนะฮะ นะครับ เราต้องทางเกษตรเนี่ยต้องทำสิ่งที่ง่ายๆดูแลง่ายๆนะครับอย่าไปดูแลเยอะ ซึ่งก็เกี่ยวกับต้นทุนการผลิตเหมือนกันนะครับตัวนี้นะฮะ ก็ เหมาะสำหรับคนที่สนใจเรื่องการเกษตรนะครับ ทำง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ